สวัสดีครับพบกับครูอีกแล้วนะครับสำหรับ ใน คลิปสอนรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานนะครับวันนี้พบกับครูสุทธินันท์กันหาชัยนะครับซึ่งเราจะได้เรียนเนื้อหาในเรื่องของอนุกรมเลขคณิตนะครับสำหรับในเนื้อหานั้นจะกล่าวถึงอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมในคลิปกันเลยครับ เรามาดูหัวข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับใน รายวิชาพื้นฐานของเรานะครับในหัวข้ออนุกรมนะครับนักเรียนสามารถดูเอกสารประกอบการเรียนนะครับคู่กับครูไปได้เลยนะครับ อนุกรมนะครับอ่ะเรามาดูก่อนนะครับว่าเขาให้ความหมายหรือคำจำกัดความว่าอย่างไรบ้างนะครับเขาบอกว่าถ้า เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆถึง เอ เอ็น เป็นลำดับจำกัดนะครับ ที่มี n พจน์ จะเรียกการเขียนแสดงการบวกของ ทุกพจน์ทุกพจน์นะครับของลำดับในรูป เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึงบวก เอ เอ็น นะครับว่าอนุกรมจำกัดนะครับอ่าอันดับแรก keyword ก่อนนะครับ จากประโยคนี้นะฮะให้นักเรียนจำ keyword ได้เลยนะครับว่ามันอนุกรมนั้นคือ การบวกของพจน์ทุกพจน์นะฮะ การบวกนะครับของพจน์ทุกพจน์นั่นเองนะฮะอนุกรม แน่นอนถ้าเราเป็นลำดับจำกัด ถ้าเราเป็นลำดับลำดับที่เรามาบวกเป็นลำดับจำกัดอนุกรมที่เราจะได้ก็จะเรียกว่าอนุกรมจำกัดนะครับตามชื่อของมันเลยนะแน่นอนว่าถ้าลำดับมันเป็นอนันต์นะครับอนุกรมที่เราได้ก็จะเป็นอนุกรมอนันต์ซึ่งอนุกรมอนันต์นั้นเราจะเรียนตอนชั้นม .หก นะครับในม .ห้า นี้เราจะเรียนแค่อนุกรมจำกัดนะครับอ่ะนะครับเรามาดูชื่อเรียกของแต่ละพจน์นะครับของอนุกรมกันนะครับเราก็เรียก เอ หนึ่ง ว่าพจน์ที่หนึ่งของอนุกรมนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะ เอ สอง ว่าพจน์ที่สอง นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนถึง เอ เอ็น นะครับเราจะเรียกว่าพจน์ที่ n ของอนุกรมนะครับ อ่ะเรามาดูตัวอย่างอนุกรมกันก่อนนะครับครูมีตัวอย่างให้อยู่สามตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกเศษหนึ่งส่วนสองบวกเศษหนึ่งส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนห้าบวกเศษหนึ่งส่วนหกก็เป็นอนุกรมนะครับที่ได้นะเป็นอนุกรมที่ได้จากลำดับ นะที่ได้จากลำดับตัวนี้นะครับได้จากลำดับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเศษหนึ่งส่วนสี่เศษหนึ่งส่วนห้าเศษหนึ่งส่วนหกนะครับถ้าถามว่าลำดับที่เห็นเนี่ยคือลำดับอะไรนะครับแน่นอนเป็นลำดับจำกัดถูกต้องไหมฮะแล้วก็เป็นลำดับเลขคณิตหรือเรขาคณิตไหม ดูซิ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ทั้งเลขคณิตและก็ไม่ใช่ทั้งเรขาคณิตเลยครูอาจจะเรียกว่านี่คือลำดับทั่วไปเนาะ นี่คือทั่วไป นะครับ ตัวอย่างข้อที่สองนะครับสองบวกสี่บวกหกบวกไปเรื่อยๆจนถึง สอง เอ็น นะครับ เป็นอนุกรมที่ได้จากลำดับ นะฮะสอง สี่ หกไปเรื่อยๆจนถึง สอง เอ็น นะครับสังเกตว่าตัวนี้เพิ่มเป็นยังไง บวกสอง บวกสอง คงที่ใช่ไหมครับนั่นก็คือลำดับเลขคณิตนั่นเองนะ เลขคณิตนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็มี ผลบวกของเศษหนึ่งส่วนสามบวกเศษหนึ่งส่วนเก้าบวกเศษหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดบวกไปเรื่อยๆบวกจนถึงเศษหนึ่งส่วนสามกำลัง n นะครับเป็นอนุกรมที่ได้จากลำดับนะครับ นะลำดับตัวนี้เป็นยังไงสังเกตว่านะฮะมันจะคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสาม คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสามใช่ไหมครับลักษณะนี้ก็จะเรียกว่าลำดับ เรขาคณิต นั่นเองนะครับ เรขาคณิตนะเพราะฉะนั้นนะครับ อนุกรมที่เราจะได้เรียนนะครับเป็นหลักนะก็จะมีอนุกรมเลขคณิตและก็อนุกรมเรขาคณิตนะครับสำหรับอนุกรมทั่วไปนั้นไม่มีในเนื้อหาที่จะต้องที่จะเรียนนะครับเพราะว่าอนุกรมทั่วไปนั้นเราไม่สามารถ จำกัดนะครับคุณลักษณะที่สำคัญมันได้นะครับเพราะว่ามันค่อนข้างกว้างเกินไปนะเพราะฉะนั้นเราจะโฟกัสกันที่ อนุกรม เลขคณิตนะฮะแล้วก็อนุกรมเรขาคณิตซึ่งในวันนี้นักเรียนจะได้เรียนอนุกรมเลขคณิตก่อนนะครับเดี๋ยวในภาคเรียนที่สองเราจะเรียนอนุกรมเลขาเอ้ยเดี๋ยวในครึ่งหลังนะครับของกลางภาคเราจะได้เรียนอนุกรมเรขาคณิตนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูสัญลักษณ์นะครับในเรื่องอนุกรมนะครับใช้สัญลักษณ์ เอส เอ็น นะฮะ เอส เอ็น นะครับ อ่าตัวนี้แทนผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมนั้นนะครับนั่นคืออ่ะเรามาดูนะฮะ เอส หนึ่ง ก็ผลบวกของลำดับหนึ่งตัวก็มีแค่ตัวแรกตัวเดียวคือ เอ หนึ่ง นะครับ เอส สอง ก็ผลบวกของลำดับสองตัวซึ่งก็คือ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง บวกกัน เอส สาม ก็ลำดับสามตัวนะฮะก็ เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ สาม บวกกันสามตัว แบบนี้ไปเรื่อยๆจนถึง เอส เอ็น นะครับก็จะเป็นผลบวกของลำดับถึงตัวที่ n นะครับก็หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆถึงตัวที่ n นะครับนี่คือสัญลักษณ์ของอนุกรมนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาเข้า หัวข้อหลักของเราในวันนี้นะครับก็คืออนุกรมเลขคณิตอย่างที่ครูได้กล่าวมาข้างต้นนะครับอ่ะเรามาดูนะครับอนุกรมที่ได้จากลำดับเลขคณิตเห็นไหมฮะ อนุกรมที่ได้จากลำดับเลขคณิตเรียกว่าอนุกรมเลขคณิตนะครับได้จากลำดับอะไรก็จะเรียกอนุกรมตัวนั้นนะครับอ่าเรามาพิจารณาอนุกรมเลขคณิตสักตัวอย่างนะครับในที่นี้เขายกตัวอย่างเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยนะครับ ที่ได้จากลำดับเลขคณิตหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆถึงหนึ่งร้อยนะครับอ่ะคราวนี้เรามาลองดูหาการหาผลบวกสินะครับครูสามารถทำยังไงได้บ้างนะครับ อ่ะครูลองหาผลบวกโดยครูตั้งหนึ่งบวกสองบวกสามบวก จนถึงหนึ่งร้อยนะครับอ่าคราวนี้ครูลองนะครับ เอาจำนวนเดิมมากลับ จากมากไปน้อยบ้างนะครับก็คือมาเริ่มที่หนึ่งร้อยนะฮะอันนี้คือครูเพิ่มใหม่นะฮะครูเพิ่มขึ้นมาเองเลยนะบรรทัดเนี้ยครูเพิ่มขึ้นมาเองเลยนะครับเป็นหนึ่งร้อยบวกเก้าสิบเก้าบวกเก้าสิบแปดบวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งนะครับก็คือจากบรรทัดแรกนั่นแหละครูสลับเอามากไปน้อยแทนนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าครูทำแบบนี้นะครับผลบวกของแต่ละตัวนะฮะผลบวกของตัวที่ตรงกันนะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยหนึ่งนะฮะหนึ่งบวกหนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยหนึ่ง สองบวกเก้าสิบเก้าได้หนึ่งร้อยหนึ่งจะเป็นแบบนี้หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายก็ยังได้หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยคู่นะฮะหนึ่งร้อยตัวนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยเกิดทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวนะครับ นั่นหมายความว่านะครับถ้าสมมุติว่ามีหนึ่งร้อยหนึ่งจำนวนหนึ่งร้อยตัวบวกกันนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยคูณด้วยหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามีหนึ่งร้อยตัวนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับค่าผลบวกของหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงตัวนี้แก้นะ ตัวนี้แก้เป็นถึงหนึ่งร้อยนะครับ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยหนึ่งส่วนด้วยสองนะครับ แน่นอนต้องเกิดคำถามครูส่วนสองตัวนี้มาจากไหนทำไมต้องส่วนสองนะครับเรายังจำได้ไหมว่าที่เราส่วนสองนะครับนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นไงฮะเราเพิ่มบรรทัดนี้มานะฮะ เราสมมุติบรรทัดนี้เพิ่มขึ้นมาก็คือ ตัวมันเองอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เรามาบวกเพิ่มขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าผลลัพธ์จริงๆของมันก็ต้องครึ่งหนึ่งของตัวมันทั้งสองครั้งนะครับก็คือต้องส่วนด้วยสอง นะครับมีผลลัพธ์ก็คือ ห้าพันห้าสิบ นั่นเองนะครับ จากวิธีการบวกข้างต้นนะครับครูสามารถหาผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตนะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น ซึ่งเป็นลำดับเลขคณิตนะครับซึ่งมี d เป็นผลต่างร่วมนะครับ ได้นะฮะได้เรามาดูซิว่าได้อย่างไรบ้างนะครับอ่ะครูกำหนด เอส เอ็น นะครับให้เท่ากับ ผลบวกของ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น อ่านะฮะก่อน เอ เอ็น ก็จะมี n ลบสอง n ลบหนึ่งอ่าอันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันแล้วจากลำดับเลขคณิตนะครับ อ่ะก็จะสังเกตว่าครูจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยน เอ สอง นะเป็น เอ หนึ่ง บวก d เปลี่ยน เอ สาม เป็น เอ หนึ่ง บวก สอง ดี นะครับอ่าแล้วก็พจน์สุดท้าย เอ เอ็น ก็คือ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณ d อ่าคุ้นอยู่เนาะพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตนะครับนี่คือเรียงจากน้อยไปมาก คราวนี้ครูลองเขียน เอส เอ็น แบบใหม่ เรียงจากมากไปน้อยบ้างนะครับมากไปน้อยครูก็ต้องเริ่มที่ เอ เอ็น มากสุดนะครับแล้วก็เรียงย้อนหลังกลับปึ๊บปึ๊บไปจนถึงตัวสุดท้ายคือ เอ หนึ่ง นะครับอ่ะครูก็ เอ เอ็น นะเริ่มที่ เอ เอ็น นะครับ เอ เอ็น ลบหนึ่ง ก็คือ เอ เอ็น ลบ d ถูกต้องไหมฮะถ้าเราเริ่มจากมากเราอยากย้อนกลับมาหนึ่งตัวเราก็ต้องลบ d ย้อนกลับมาสองตัวก็ต้องลบ สอง ดี นะครับอ่าจนถึงตัวสุดท้ายนะครับ เอ หนึ่ง ย้อนมาจนถึง เอ หนึ่ง ก็คือ เอ เอ็น ลบด้วย n ลบหนึ่งคูณ d นะครับอ่า คราวนี้นักเรียนจำสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองนี้ไว้ดีๆนะครับครูจะเอาสองสมการนี้บวกกันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเอาหลักที่ตรงกันบวกกันนะฮะคู่นี้ก่อน นะคู่นี้นะตัวนี้กับตัวนี้นะครับก็จะได้ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ต่อไปคู่ที่สองก็คือคู่นี้ คู่นี้นะ เอ หนึ่ง บวก d บวกกับ นะฮะบวกกับ เอ เอ็น ลบ d d มันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็จะบวกกันได้ศูนย์ใช่ไหมครับอ่าก็เหลือเป็น เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น คู่ที่สาม เอ หนึ่ง บวก สอง ดี บวกกับนะฮะ เอ หนึ่ง เอ เอ็น ลบ สอง ดี ก็เหมือนเดิม สอง ดี ตัวนี้ก็จะบวกกันได้ศูนย์นะครับก็จะเหลือแค่ เอ หนึ่ง กับ เอ เอ็น จนถึงคู่สุดท้ายเลยนะครับจนถึงคู่สุดท้ายเลย นะครับถ้าจับมาบวกกันเนี่ย ตัวเนี้ยก็จะตัดกับตัวนี้เพราะตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบเห็นไหมครับ ทำให้ได้ว่านะครับถ้าครูทำแบบนี้ อีกทีนะฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายครูลืมฝั่งซ้ายนะฝั่งนี้ เอส เอ็น บวก เอส เอ็น นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เอส เอ็น อ่า เอส เอ็น บวก เอส เอ็น เท่ากับ สอง เอส เอ็น แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ฝั่งขวานะครับอย่างที่ครูอธิบายให้ฟังว่ามันจะได้เหลือแค่ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น เหลือ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น เหลือ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทั้งหมด n วงเล็บนะครับหรือ n ตัวนะฮะอ่า ก็จะได้ n คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ใช่ไหมฮะเพราะมัน n ตัวไง เพราะมันมี n ตัวถ้ามีอย่างที่แล้วมีร้อยตัวก็คูณด้วยร้อยใช่ไหมอันนี้มี n ตัวก็คูณด้วย n นะครับเสร็จแล้วครูย้ายสองไปหารนะครับย้ายสองไปหารก็เลยได้เป็น เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณกับ เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ เอ็น ได้ตัวนี้ออกมาสรุปได้ว่าดังนั้นนะครับผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตนะครับ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น นะครับคือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง นะครับคูณกับ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นะครับ อ่ะเรามาดูหมายเหตุเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเขาบอกว่านอกจากเราจะหานะครับ เอส เอ็น ได้จากสูตรตัวนี้ นี่เมื่อกี้นี้ที่เราทดลองกันมาแล้วนะครับ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง คูณกับ เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ เอ็น นะครับเมื่อเราทราบค่า n ค่า เอ หนึ่ง และก็ค่า เอ เอ็น แล้วนะครับเรายังสามารถหา เอส เอ็น ได้อีกหนึ่งวิธีนะครับเมื่อเราทราบ n เอ หนึ่ง และ d นะครับได้ดังนี้นะจากตรงไหนครูเปลี่ยน เอ เอ็น จากตัวเดิม นะฮะถ้าเรามองดีๆ เอ เอ็น ตัวนี้ ครูมา กระจายครูมาแตกนะครับจากความรู้เรื่องลำดับเลขคณิตนะครับ an จะมีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d นะครับได้ตัวนี้อ่าครูก็เอาตัว an เนี้ยไปแทนค่านะครับครูก็เอา an นี้ไปแทนค่านะครับก็คือเอาก้อนเนี้ย อ่าไปแทนในนี้ใช่ไหมครับก็จะได้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือ n ส่วนสองคูณกับ เอ หนึ่ง เหมือนเดิม เอ หนึ่ง ตัวนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะ แล้วก็เปลี่ยน an เนี่ยทั้งก้อนนี้นะครับ นี่ทั้งก้อนนี้ คือ an เห็นไหมฮะอ่า ก็คือ เอ หนึ่ง บวก n ลบด้วยหนึ่งคูณ d นะครับทำให้เราได้ค่าใหม่นะครับก็คือนะครูสามารถเอา เอ หนึ่ง ตัวนี้บวกกับ เอ หนึ่ง ตัวนี้ได้นะครับบวกกันได้นะทำให้เราได้เป็น มีค่าเท่ากับ n ส่วนสองคูณกับ สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d นะครับดังนั้นนะครับเราสรุปได้ว่านะครับ ถ้าให้ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นะครับไปเรื่อยจนถึง an เป็นลำดับเลขคณิตนะครับต้องย้ำนะว่าเราอยู่ที่อนุกรมเลขคณิตลำดับก็ต้องเป็นลำดับเลขคณิตนะครับซึ่งมี d เป็นผลต่างร่วม ผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตคือสูตรแรกคือสูตรนี้ อ่านี่คือสูตรแรก แล้วก็อีกหนึ่งสูตรที่เราได้มาจากการเปลี่ยน an นะครับก็คือสูตรที่สองคือสูตรนี้นั่นเอง สองสูตรนี้ต่างกันอย่างไรมาดูใจความสำคัญนะตัวที่ต่างก็คือตัว an ที่เปลี่ยนไปจำไว้เด้อ สูตรแรกจะใช้เมื่อนะฮะ รู้พจน์สุดท้ายนะเพราะเรามี an มันจะใช้ง่ายนะครับ สูตรที่สองก็จะตรงข้ามกันเลยครับนะสูตรที่สองก็จะตรงข้ามกันเลยก็คือเห็นไหมเราเปลี่ยน an ไปแล้วสูตรที่สองก็จะใช้เมื่อ ไม่รู้ พจน์สุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้ดีๆสองสูตรนี้เลือกใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันนะเดี๋ยวเราจะได้ดูในตัวอย่างนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยเนาะ ตัวอย่างแรกนะครับตัวอย่างที่สามสิบสามเขาบอกว่า จงหาผลบวกเจ็ดพจน์แรกของอนุกรมเจ็ดบวกสิบบวกสิบสามบวกไปเรื่อยๆนะครับอ่าเรามาดูโจทย์ก่อนนะครับอะไรที่บ่งบอกว่าโจทย์โจทย์นี้เกี่ยวกับเรื่องอนุกรมนะครับก็คือคำว่า ผลบวกเห็นไหมฮะ จงหาผลบวกของกี่พจน์ก็ได้นะครับอนุกรมของเราเนี่ยจะบวกกี่พจน์ก็ได้นะครับในที่นี้บวกเจ็ดพจน์แรก ของอนุกรมเจ็ดบวกสิบบวกสิบสามซึ่งถ้าเราดูอนุกรมตัวนี้มันก็คือมาจากลำดับเลขคณิตถูกต้องไหมฮะเพราะว่า ระยะห่าง เจ็ดไปหาสิบเนี่ยก็บวกสามอันนี้ก็บวกสามฉะนั้นมันคือลำดับเลขคณิตแน่นอนเห็นไหมฮะถ้าเราจะรีเช็คนะครับอ่า นั้นได้แล้วเรารู้แล้วว่ามันเป็น ลำดับเลขคณิตเพราะฉะนั้นอนุกรมที่เรากำลังจะทำต่อไปนี้ก็คืออนุกรมเลขคณิตนะครับอันนี้เรามาดูวิธีทำนะครับเรามาดูก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างนะครับ อนุกรมนี้นะครับมี เอ หนึ่ง นะเท่ากับเจ็ดนะครับแล้วก็มีผลต่างร่วมหรือค่า d เท่ากับสามนะครับอย่างที่ครูได้กล่าวไปนะ อ่ะคราวนี้ ผมก็ขึ้นสูตรมาเลยจาก เอส เอ็น นะครับเท่ากับ n ส่วนสองคูณด้วย สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่งคูณ n ลบด้วยหนึ่งคูณ d นะครับสังเกตเห็นอะไรนะครับตัวนี้ครูเลือกใช้สูตรที่สองนะครับสูตรหลังนะเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่รู้พจน์สุดท้ายนั่นเองนะฮะเห็นไหม เราไม่รู้ว่าพจน์สุดท้ายคืออะไรเห็นไหมครับเราก็เลยเลือกใช้สูตรที่สองอย่างที่ครูได้กล่าวไปนะ อ่ะในเมื่อครูเลือกแล้วครูก็จะแทนค่านะครับเราแทนอะไรได้บ้าง นะครับเราแทน n ด้วยเจ็ดนะครับมาจากไหนเอ่ย นี่ไงครับอ่านี่ไงฮะ เจ็ดพจน์แรกเห็นไหม เพราะฉะนั้นมีเจ็ดพจน์ครูก็เลยแทน n ด้วยเจ็ด นะครับอ่า n ส่วนสองคูณสอง เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ใช่ไหม เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกเหมือนกันบังเอิญเป็นเจ็ดเหมือนกันเราก็แทนไปเจ็ด บวกด้วย n ลบหนึ่ง n ลบด้วยหนึ่งคูณ d เจ็ดลบด้วยหนึ่งคูณ d d คือสามนะฮะ d คือสาม อ่าก็แทนค่าไปนะครับ อ่ะครูก็ได้เป็นเจ็ดส่วนสองคูณกับนะครับอ่ะสองคูณเจ็ดได้สิบสี่ เจ็ดลบหนึ่งเหลือเจ็ดลบด้วยหนึ่งเหลือหก หก สามเป็นสิบแปดเหลือสิบสี่บวกสิบแปดใช่ไหมครับ ได้ผลลัพธ์เป็นหนึ่งร้อยสิบสองนะครับนั่นหมายความว่าผลบวกเจ็ดพจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตชุดนี้คือหนึ่งร้อยสิบสองนั่นเองนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับตัวอย่างที่สามสิบสี่นะเขาบอกว่าจงหาผลบวกของพจน์ทุกพจน์ของอนุกรมเลขคณิต ที่เห็นนี้นะครับก็คืออนุกรมเลขคณิตเจ็ดบวกสิบบวกสิบสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดสังเกตว่าคล้ายกับข้อที่แล้วเลยถูกต้องไหมจะมีจุดต่างนิดนึงอันดับแรกเราดูโจทย์ก่อนนะครับอะไรที่บ่งบอกว่าโจทย์ข้อนี้คือเรื่องของอนุกรมนะครับก็นี่ไงฮะ หาผลบวกเห็นไหมฮะ ผลบวกของพจน์ทุกพจน์เนี่ยนะประโยคนี้บอกว่านี่คือเรื่องอนุกรมถูกต้องไหมครับผลบวกของพจน์ทุกพจน์อ่า โอเคนะครับคราวนี้เรารู้แล้วว่ามันเราจะหาผลบวกหรือหาอนุกรมเนี่ยนะครับเรามาดูซิว่า โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง นะในนี้โจทย์นะครับให้พจน์แรกคือเจ็ดนะครับสำคัญ เอ หนึ่ง เพราะ เอ หนึ่ง มีในสูตรเรา ทั้งสองสูตรเลยถูกต้องไหมฮะข้อนี้มี d ผลต่างร่วมคือสามเหมือนเดิมนะครับและที่ต่างจากข้อที่แล้วก็คือ ข้อนี้มี เอ เอ็น นะครับในที่นี้คือพจน์สุดท้ายนะครับ เอ เอ็น ในที่นี้คือพจน์สุดท้ายก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนั่นเองนะครับซึ่งที่กล่าวว่าเป็น เอ เอ็น เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นพจน์ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่เรารู้ว่า n พจน์แรกในที่นี้ คือพจน์สุดท้าย เอ เอ็น ตัวนี้พจน์สุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะครูเลือกใช้สูตรที่สองนะครับจาก เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสูตรแรกนะครับนี่คือสูตรแรกโทษทีนะฮะ n ส่วนสองเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นะครับครูเลือกใช้สูตรนี้เพราะอะไรอย่างที่บอกเรารู้พจน์สุดท้าย นะฮะเราก็เลยเลือกใช้สูตรนี้นะครับแต่สูตรนี้นะฮะจะมีจุดอ่อนอยู่จุดนึงนะครับถ้าสมมติโจทย์จะถามจะให้ใช้สูตรนี้ส่วนใหญ่มักจะไม่ให้ n มาถูกต้องไหม มักจะไม่บอกว่ามีกี่พจน์ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหา n เอง ก่อนนะฮะที่จะมาแทนค่าในสูตรนี้ครูก็เลยต้องแยกหา n ก่อนนะครับครูจะหา n ได้จากไหน ได้จากสูตรลำดับเลขคณิตเดิมของเรานะครับครูก็ขึ้นเลยสูตรลำดับเลขคณิตของเราว่ายังไงนะครับ an นะ เท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d ครูก็แทนค่า an พจน์สุดท้ายหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เอ หนึ่ง คือเจ็ดนะครับ n ลบหนึ่งนะฮะ n เนี่ยยังแทนไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะเรากำลังจะหานะครับเพราะนั้นก็ติดไว้ติด n ไว้เลย d คือสามนะครับเสร็จแล้วก็แก้สมการนะครับแก้สมการนะแก้ยังไงก็ ย้ายเจ็ดไปลบก่อนนะครับย้ายเจ็ดไปลบก่อนแล้วก็ย้ายด้วยย้ายสามตามไปหารนะครับก็ได้แบบนี้นะครับผลลัพธ์เบ็ดเสร็จก็คือครูได้ n เท่ากับห้าสิบเอ็ดนะครับครูได้ n เท่ากับห้าสิบเอ็ดมานะครับ คราวนี้เราได้ n แล้วเราก็จะกลับไปแทนค่าในสูตรหลักของเรานะก็จะกลับไปแทนค่าในสูตรหลักของเรานะครับ อ่ะครูก็แทนนะครับเท่ากับห้าสิบเอ็ดส่วนสองคูณกับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เรามีอยู่แล้วนะครับก็คือเจ็ดเห็นไหม เอ หนึ่ง คือเจ็ดแล้วก็ an พจน์สุดท้ายนะครับก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ไปต่อเลยก็จะได้ห้าสิบเอ็ดส่วนสองคูณด้วยหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับคนที่ชอบตัดทอนนะครับ ตอนเราเห็น ห้าสิบเอ็ดส่วนสองเนี่ย บางคนนี่รีบตัดนะครับเนี่ยบางคนนี่รีบตัดโชะโชะสังเกตว่ามันตัดไม่ลงตัวถูกต้องไหมถ้าไปตัดมันก็จะเป็นทศนิยมถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราใจเย็นๆนะครับยังไม่ต้องรีบนะครับเพราะว่าตัวถัดมาอาจจะตัดได้ลงตัวก็ได้นะครับเช่นตรงนี้ เราก็ไปตัด สองกับหนึ่งร้อยหกสิบสี่เอานะครับสองหารหนึ่งร้อยหกสิบได้เท่าไหร่นะฮะได้เท่าไหร่ แปดสิบสองใช่ไหม เสร็จแล้วก็ แปดสิบสองคูณห้าสิบเอ็ดเนาะได้ นะครับสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสองนะครับดังนั้นก็สรุปได้ว่าผลบวกของอนุกรมเลขคณิตนี้นะครับมีค่าก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครับ อ่ะเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่สามสิบห้าเขาบอกว่าจงหาผลบวกของจำนวนคู่ตั้งแต่สิบแปดถึงสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับ อ่ะเรามาดูเหมือนเดิมนะครับสิ่งที่บอกว่าเรื่องนี้คืออนุกรมนะครับก็คือคำว่าหาผลบวกนะฮะ หาผลบวกของจำนวนคู่ หลายตัวเลยตั้งแต่สิบแปดถึง สี่ร้อยแปดสิบสองนะครับอ่ะเรามาดูนะครับวิธีทำนะครับอันดับแรก ครูแปลงคำพูดให้เป็นอนุกรมก่อนนะครับอนุกรมครูเขียนได้จากคำพูดของเขาก็คือจำนวนคู่ตั้งแต่สิบแปดถึงสี่ร้อยแปดสิบสองก็คือ ตัวแรก คือสิบแปดถูกต้องไหมฮะ ตั้งแต่ถูกต้องไหมตั้งแต่แสดงว่าเอาตัวแรกด้วยแต่ถ้าระหว่างระหว่างก็คือไม่เอาตัวแรกกับตัวสุดท้ายนะโอเคเพราะฉะนั้นตัวแรกคือสิบแปดตัวต่อไปก็ต้องเป็นยี่สิบถูกต้องไหมฮะเพราะเป็นจำนวนคู่ ยี่สิบสอง ไปเรื่อยๆจนถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง นะครับ ทำให้เราได้ว่านะฮะอนุกรมนี้มีพจน์แรกนะฮะหรือ เอ หนึ่ง เท่ากับ สิบแปด ผลต่างร่วมนะครับหรือตัว d มีค่าเท่ากับสองนะฮะจำนวนคู่มันจะห่างทีละสองนะครับแล้วก็ เอ เอ็น หรือพจน์สุดท้ายนะครับมีค่า สี่ร้อยแปดสิบสองนะ ข้อนี้เรารู้พจน์สุดท้ายเพราะนั้นเราจะเลือกใช้สูตรแรกนะครับนะสูตรแรกก็คือสูตรนี้ n ส่วนสองคูณกับ เอ หนึ่ง บวกด้วย เอ เอ็น นะครับอย่างที่ครูกล่าวไปแล้วถ้าเรารู้พจน์สุดท้ายนี่ keyword เอ เอ็น เห็นไหมฮะเราก็จะเลือกใช้สูตรนี้เนาะ เหมือนเดิมสูตรนี้ก็ยังคงมีจุดอ่อนที่จุดเดิมนะครับก็คืออะไรก็คือ เรายังไม่รู้ตัว n นะฮะจุดอ่อนจุดเดิมเลยนะฮะนั้นเราต้องไปหาตัว n แยกหาก่อนนะครับอ่ะเรามาดูนะครับครูก็ หา n จาก สูตรของลำดับเลขคณิตเดิมนะครับ อ่ะว่ายังไงบ้างนะครับ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบด้วยหนึ่งคูณ d นะครับอ่าเราลองมาแทนค่าหา n ดูซินะครับได้ว่ายังไงบ้างนะฮะ ก็ เอ เอ็น นะครับพจน์สุดท้ายก็ สี่ร้อยแปดสิบสองเห็นไหม เอ หนึ่ง พจน์แรก สิบแปด n ลบหนึ่งนะฮะ n ลบด้วยหนึ่งติดไว้เพราะเรากำลังจะหา n d เท่ากับสองแทนค่าไปนะครับ อ่า อ่ะย้ายข้างแก้สมการนะครับย้ายสิบแปดไปลบก่อนแล้วก็ย้ายสองไปหารตามลำดับนะครับ อ่าก็จะได้ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือได้ n เท่ากับ สองร้อยสามสิบสามนะครับเราก็เอาสองร้อยสามสิบสามเนี่ยไปแทนในสูตรหลักของเรานะครับอ่า ก็ได้หน้าตาแบบนี้นะครับก็จะได้เป็นสองร้อยสามสิบสามส่วนสอง คูณกับ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นะครับ เอ หนึ่ง สิบแปดอ่ารู้แล้ว พจน์สุดท้าย เอ เอ็น สี่ร้อยแปดสิบสอง อ่าโอเคคราวนี้ก็ไปต่อได้เลยนะครับก็จะเป็น สองร้อยสามสิบสามส่วนสองคูณกับห้าร้อยนะครับตัดทอนได้เนาะอ่าก็ตัดทอนสองกับห้าร้อยนะครับอ่าได้เท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบใช่ไหม นะครับ ก็คูณนะครับสองร้อยสามสิบสามคูณสองร้อยห้าสิบได้ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ นะครับดังนั้นก็สรุปได้ว่าผลบวกของจำนวนคู่ตั้งแต่ สิบแปด ถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง ก็คือ ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างสุดท้ายนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับตัวอย่างที่ สามสิบหก นะครับคราวนี้เรามาดูสถานการณ์ที่เป็นโจทย์ปัญหาในชีวิตประจำวันบ้างนะฮะจะมีลักษณะอย่างไรนะครับข้อนี้เขากล่าวว่าหอประชุมโรงเรียนแห่งหนึ่ง มีเก้าอี้ไม้จัดไว้ในแถวแรก สิบสอง ตัว แถวที่สอง สิบสี่ ตัวแถวที่ สามสิบหก ตัวเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าจัดเก้าอี้ทั้งหมด สิบห้า แถวอยากทราบว่าเก้าอี้ในหอประชุมนี้มีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เราอ่านโจทย์ปุ๊บสิ่งแรกเราต้องรู้ก่อนว่าโจทย์เขาถามหาอะไรนะครับโจทย์เขาถามว่า เก้าอี้ในหอประชุมนี้ทั้งหมดกี่ตัวเห็นไหมฮะการที่เราจะรู้จำนวนเก้าอี้ทั้งหมดก็แสดงว่าเราต้องเอาแต่ละแถวนั้นมาบวกกันถูกต้องไหมฮะก็คือผลบวกของทุกแถว นั่นก็คือเรื่องอนุกรมเห็นไหมฮะเราวิเคราะห์กันอย่างนี้นะครับอนุกรม คราวนี้เราลองแปลงสิจาก โจทย์เนี่ยให้มันเป็นอนุกรมเนี่ยเราจะแปลงได้ว่ายังไงนะครับ ครูก็จะแปลงได้อย่างนี้นะครับ หมายความว่าครูจะต้องหาผลบวกของ สิบห้า พจน์แรกของอนุกรม สิบสอง บวก สิบสี่ บวก สิบหก บวกไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะคำถามก็คือทำไมครูถึงบอกว่าเป็น สิบห้า พจน์แรก ทำไมครูถึงบอกว่าเป็น สิบห้า พจน์แรกครูเอามาจากไหนก็คือ สิบห้า แถวนั่นเองเห็นไหมฮะเพราะนี่คือแถวที่หนึ่ง สิบสอง แถวที่สอง สิบสี่ แถวที่สามคือสิบหกเห็นไหมไปเรื่อยๆนะครับทั้งหมด สิบห้า แถวเพราะนั้นก็คือ สิบห้า พจน์แรกนั่นเองนะครับซึ่งอนุกรมนี้จะมีนะครับ เอ หนึ่ง ก็คือพจน์แรกนะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบสอง ผลต่างร่วมคือ สอง แล้วก็ n เท่ากับ สิบห้า นะครับข้อนี้เรารู้ n แล้วนะครับแล้วก็ข้อนี้ก็คือไม่รู้พจน์สุดท้ายนะครับดังนั้นเราจะใช้สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็คือสูตรนี้ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองนะครับคูณกับ สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบด้วยหนึ่งคูณ d นะฮะก็คือสูตรนี้ก็คือสูตรที่ไม่ต้องใช้พจน์สุดท้ายนะครับ อ่ะครูแทนค่าได้เลยนะครับ n ก็คือ สิบห้า ส่วนสองนะ ต่อไป เอ หนึ่ง เห็นไหมฮะ เอ หนึ่ง ก็แทนด้วย สิบสอง n ลบด้วยหนึ่งก็ สิบห้า ลบด้วยหนึ่งนะครับคูณ d d ก็สองนะครับ แทนแล้วปุ๊บจะได้ สิบห้า ส่วนสอง คูณกับ สิบสอง คูณ สอง ได้ ยี่สิบสี่ นะครับ สิบห้า ลบด้วยหนึ่ง เหลือ สิบสี่ คูณสอง ได้ ยี่สิบแปด เพราะนั้นเหลือ ยี่สิบสี่ บวกกับ ยี่สิบแปด นะครับ ได้ผลลัพธ์เป็น สามร้อยเก้าสิบ นะครับเราก็จะสรุปได้ว่าในหอประชุมของโรงเรียนแห่งนี้นะครับมีเก้าอี้ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบ ตัวนะครับถ้าเขาจัด สิบห้า แถวนะแต่ถ้าเขาจัดมากกว่านั้นก็จะมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอนุกรมเลขคณิตแล้วนะครับสำหรับ อี พี ถัดไปนะครับนุนแหละนะฮะหลังกลางภาคเราจะได้รู้เกี่ยวกับอนุกรมเรขาคณิตบ้างนะครับว่าจะมีหน้าตาต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับอนุกรมเลขคณิตนี้นะครับนักเรียนก็สามารถทบทวนความรู้ได้โดยการไปทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง นะครับหน้า สามสิบหก นะครับในเอกสารประกอบการเรียนของเราได้เลยนะครับก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามครูผู้สอนในรายวิชาของนักเรียนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ครูก็ขอต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ